วันนี้มาเยี่ยมโมบายคำโลนนะ ลงศูนย์ม้าดีกับอินทรีย์ทองของบริษัทมนต์ตรากรุ๊ป นำโดย คุณเดโชศูนย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะวันนี้มาเยี่ยม สวนมังคุดกันที่บนยอดเขาที่เขาเรียกเขาได้น้อย
เขาหอยสัง
อ๋อเขาไอ้สังนะ
เขาหอยสัง
เป็นประมาณ20 ไร่นะเมื่อใช้ม้าดีแล้วเนี่ยก็มาดูติดตามผลงานกันนะวันนี้มากันทีมงาน 3-4 คนนะ
ออกเยอะ
ออกเยอะแยะไหมต้นเนี้ย
เยอะลูกโต
ลูกโตนะ
ลูกโตลูกสวยผิวสวย
แล้วนี่ได้ดูว่ามังคุดออกลูกสวยขนาดไหนนะ นี่ดูที่ดูในโชว์ดูก่อนนะสวยขนาดไหนนี่ไหนน้อยไหนน้อยจับดูหน่อยดิ เนี่ยเอาข้างล่างนี่เป็นเยอะนะ ใส่ของ ปุ๋ย ตรานกอินทรีและไคโตซานมิก
แค่สุกแล้วนะ
นี่สุกกี่วันแล้วเนาะนี่จะสุกกี่วันนะประมาณ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วไม่
ไปจะสุกกี่วันนะ
ไปปลายผมว่าปลายเดือนนี้แหละ
ปลายเดือนนี้นะ
ไปตอนนี้เก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม
นี่ผมมาดูลูกนะ
ครับผม
ลูกนี้กี่โลกี่ลูกกี่กิโลอะน้อย
อ๋อตีแล้วสี่ลูกโลได้มั้ง
4 ลูกโลเลยนะ
ลูกสวยมากเลย
เออ
นี่ต้นเป็นเยอะมากนะ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้มาใต้ตรงนี้ ใต้ตรงนี้
เนี่ยพ่อบอกว่าไปเดินดูรอบสวนนี่มันเป็นแบบไหนมั่ง นะ โอ้โหเนี่ยเป็นมังคุดเสียหมดเลย
โอ้ตรงนี้ โอ้
นี่หลุมยาง
เนี่ย
คุณเดดูสิ
เนี่ย
โอ้
นี่วันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นมานะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้
มาดูอีกครั้งหนึ่งแต่ละต้นโหดกกันทุกต้นเลย
โอ
ไม่ว่าต้นไหนเนี่ยขนาดไม่กล้าเดินลงมาข้างล่างนี่ข้างใต้นี่ก็ดกโอ้โห
้
เป็นสุดยอดเลยนะ เนี่ยก็เรียกสุดยอดมังคุด
เขาเรียกมังคุดเงินล้าน
มังคุดเงินล้านใช่ไหมเนี่ย
มังคุดเงินล้าน
โอ้ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ไปได้ตั้งแต่ล่างขึ้นมาเนี่ยถึงเนี่ยมาดีทั้งนั้นแหละตอนนี้
มาดีตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับมาดีสีทอง ที่ใส่ตอนนี้
ใส่ไปกี่ครั้งเนี่ย
ใส่ไปสองแล้วครับสองครั้งครั้งแรกก็คือบำรุง ใช้ไอ้ม้าดีบำรุงต้นพอเริ่มออกลูกก็ใช้ไอ้สีทองใส่ต่อ
เนี่ยเป็นกันเต็มหมดเลยลูกอันนี้โล250นะ นะ
ไปกันนะตอนเช้าตอนบ่ายตอนบ่ายที่หนึ่ง
โล210 บาท มีพี่เดโชเขามาด้วยวันนี้แดงด้วยในคณะทีมงาน นะนี่ถ่ายให้ดูลูกมังคุดเต็มหมดลูกสวยมากเลยนะนี่พ่อโชว์เลยว่าต้นนี้ก็ไม่แพ้ต้นอื่นเหมือนกัน
ลูกสวย
นะสายมาดี นะนกอินทรีทองเนี่ยทั้งสารไคโตซานเม็ดด้วย นะเลือกให้ดูหน่อยเลือกให้ดูหน่อยน้อยลงไปหน่อยทุกคนลงไปหน่อย มากันหลายคนเลยเอาให้คุ้มเลยวันนี้ถ่ายทำเลย ถ่ายเขาไปดูว่ามันจริงไม่จริงของจริงหมดว่าพรหมคีรีลันดากาเนี่ยบนยอดเขาสังเนี่ยมันดีไหมโอ้สุดยอดเลยน้อยเนี่ย แดงเอาเนี่ยเอายี่ห้อไปดูว่ายี่ห้อนี้เลยก็ที่เขาใส่กัน นะทั่วประเทศเลยแต่ตรงนี้เป็นโมบายแรกของ คีรีวงศ์นะ ว่าถ่ายทำเรื่องสวนมังคุดเนี่ยพ่อยกมือเลยว่าสุดยอดเลย
คุณทีนี่ ไหนลองมาดูต้นนี้ที่ต้น ยังเล็กอยู่ก็ไม่แพ้ต้นใหญ่
แพ้เพื่อนนะ
ไม่แพ้ใช่ไหมเต้นทั้งอื่นเนี่ยนี่ต้นข้างบน
ต้นเล็กก็ไม่แพ้เพื่อน
โอ้
ต้นเล็ก
เป็นกันจริงๆเลยไม่ได้เชื่อเนี่ย
นี่ มาดูต้นเล็กนี่ ต้นเล็ก
คุณเดโชว่าต้นเล็กก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ
ออกเหมือนกัน